ผมณเดชน์ คูกิมิยะ ขอรับคำท้าอย่าเพิ่งเสีย ขอรับคำท้าคุณสุภชัย ซี อี โอ บริษัททรูในการบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิการกุศลแห่งประเทศไทยขอท้า สี่คน หนึ่ง คุณอ้ำพัชราภาไชยเชื้อ สอง คุณขจร เจียรวนนท์ ประธานสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด สาม คุณนุสรา ต้อยคำ นักวอลเลย์บอลหญิงแห่งประเทศไทย สี่ผู้จัดการ คุณเอ ศุภชัย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเยอะเยอะเยอะไปไหมเยอะไปปะ
มีอีกนะเอา
พี่ว่าเอาวะ
พอแล้ว มีงานด้วยนะแถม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 